มืด ก็ กลางคืน เตรียมตัว เตรียมของไปวัดพรุ่งนี้
ไม่เคยกระวัง
เห็นรูปตัวเองไหม
เคยเจ
วันนี้กินข้าวต้มมัดสองอัน อร่อยอิ่ม พองอแล้ว พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปทำบุญกันนะคะทุกคน ทำบุญวันเข้าพรรษา ลืมวันนี้ขอหยุด
นู่น
ไม่ได้ห่อข้าวต้ม
มันบ้านเบ ผัดใส่มันเบมรีปรูตุก
เรียบร้อยเฮ้ย
ฮะ
เรียบร้อยเฮ้ย วันนี้ก็เตรียมเด็ดใบกะเพราหั่นผักหั่นเนื้อไว้
เออเนี่ย เคยบอกติมตุกผัดเคยเนา
แล้วก็ ตอนเช้าก็ มันประอมดิ
ฮะเราดูเย็นนะ
ผัดอนุเอง
เออก็ได้บอกตุก
อ๋อแม่มันสงบ แม่มันจะโฮบ เตรียมของเตรียมอะไรแล้ว ไม่ลืม ถ้าไม่เตรียมเนี่ยตอนเช้าตื่นไม่ทันแน่ เพราะว่าวัดแสงบุรพาเขาตื่นไปวัด ตั้งแต่เช้ามืด ตีห้านี่ก็คือ คนก็เกือบจะเต็มวัดแล้ว
ตื่นดาวตีห้า
โอ้ตีสี่แล้วมั้ง
ตื่นนู ตื่นดาลูก มุมจะลูกจะตื่นดาลูก
เพราะว่าพระตื่นทำวัดเช้าก็ประมาณตีสามตีสี่
ลูกส่งเธอโจลโจลโบรูลูกสรองตึกสรองโอ้ย
แต่ ชาวบ้าน
เองก็ตัวแต่ปี
น่าจะไปถึงวัดตั้งแต่ตีสี่กว่าๆแล้วมั้งไม่แน่ใจ เพราะว่า ตีห้าเนี่ยถ้าไปถึงวัดเนี่ยก็คือคนก็เริ่มเต็มวัดแล้วนะคะ
มุมจะลูกทำมง
ไปตั้งแต่
โมดาลูกอย่ากันน้องคุยลังเกียงเสี้ยวน้องบ้าน
เช้ามืด ถ้าเราไปสายคนเต็มวัดเราก็จะเขินๆนะคะ คนก็จะมอง ถ้าเราไปแล้วเราทำเสียงดัง เช่น ฝาหม้อตก ระมงระเมงระมัง ปรงเปรง คนก็จะหันพรึบ มามองที่เรา เพราะว่าคนมาเต็มวัดแล้ว เขาก็จะนั่ง แบบเรียบร้อย ก็ต้องรีบไปรอพระนั่งรอพระ คือตีห้าต้องถึงวัด